มันมีสามกลุ่มที่มีเป้าหมายตรงกันกับฮุนเซน ก็คือที่ต้องการจะล้มรัฐบาลของคุณแพทองธารนะก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มฮุนเซนนี่แหละ
อือฮึ
นะสองก็คือกลุ่มมวลชนที่จะกดดันชุมนุมพรุ่งนี้
อืม ครับ
นะแล้วก็สามก็คือกลุ่มพรรคภูมิใจไทย
อ๋อ
สามกลุ่มนี้ตอนนี้เขามีเป้าหมายตรงกันที่จะต้องการบีบให้คุณแพทองธารเนี่ยลาออก
อือฮึ อืม
นะครับคือประเด็นตอนนี้เนี่ยก็คือว่า3กลุ่มเนี่ย ก็ต้องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไทยก็คือต้องการเปลี่ยนแพทองธาร
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะสอดคล้องกับความต้องการของคนจำนวนมากเหมือนกัน ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าในการเปลี่ยนอันนี้เนี่ยเปลี่ยนนายก มันก็ ทำให้สภาพการเมืองไทยเนี่ย มันอาจจะมีการเพียงแค่เปลี่ยนแปลงตัวบุคคลอะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนในเชิงโครงสร้าง
อืม
ทางการเมืองแต่อย่างใดนะ
อืม ครับ
สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนแพทองธารไปเนี่ย คนที่จะมาก็คือวันนี้ก็เริ่มโผล่มาแล้วก็คือคุณชัยเกษมนะคุณชัยเกษมก็จะมาเป็นตัวตายตัวแทน
คุณชัยเกษม อืม ครับ
นะอีกหนึ่งของพรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยนะแล้วโครงสร้างของรัฐบาลมันก็เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะรวมเสียงกัน
อืม
อย่างแนบแน่น
แล้วโหวตคุณชัยเกษมขึ้นมา
ใช่ถูก
ทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนตัว
เหมือนเดิมทุกอย่าง
นายกเท่านั้น
ใช่แค่เปลี่ยนแพทองธารไป
อืม
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
อืม
กับการบริหารราชการแผ่นดินคือทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ
คุณชัยเกษมคือเปลี่ยนจากคนที่อาจจะ ไร้เดียงสาไม่มีความเป็นมืออาชีพแบบแพทองธารไปสู่ผู้สูงอายุ
อืม
ที่อาจจะตาม เกมทางการเมืองอะไรหรือว่าในตามการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยุคใหม่อาจจะ ตามไม่ทัน
อือฮึ
มันก็เหมือนกับสวิงไปอีกขั้วหนึ่งอะ
อืมอืม
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่สวิงในเชิงที่ในทางบวกนะ
ครับ
สวิงในลักษณะที่มันพอๆกันนะหรืออาจจะแย่กว่าเดิมพอแพทองธารไปชัยเกษมก็มา
อืม อืม
นะอันนี้คือเราเป็นสิ่งที่เรามองเห็นอยู่แล้วและมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะงั้นพรรคประชาชนเขาก็เห็น
ครับ อือฮึ
เส้นทางนี้อันสิ่งที่พรรคประชาชนเสนอก็คือว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด
ยุบสภา
ยุบสภาไปเลย
เลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่
อืม
มันซึ่งมันอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่ขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วมันจะทำให้มีการเริ่มต้นกันใหม่ในการจัด แนวทางในการบริหารประเทศแนวทางในการสร้างความสัมพันธ์กับกัมพูชาหรืออะไรก็แล้วแต่
อือฮึ อืมอืม
อันนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและผมคิดว่ามันก็เป็นเหตุผลหลักที่ทางพรรคประชาชนเขาก็ไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการอภิปราย
ครับ ไม่เอาด้วยในการอภิปราย
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน